ไปหาจอบเบิ่งป่าเห็ดแถวบ้านก็ได้ปะ ไปไกลบ่ได้ เมื่อกี้ไปจอบเบิ่งเห็ด เขายิงสัตว์ก็เลยคืนมา ใส่เสื้ออันสะท้อนแสงนำเด้ ซ่อนซ่อนเลยพี่น้อง งามแต๊ๆ งามแต๊งามว่า ต้นนี้สีเหลือง ต้นข้างในนี่จะสีส้ม งามบ่พี่น้อง ถ้าเข้ากันดีดีนะ สวย พาเฮาไปป่าเห็ดกัน นี่ข้างบ้านนี่ล่ะ ใบไม้มันหล่น ต้นนี้ก็สวยเลย เหลืองเบิดต้นเลย เนี่ย ต้นนี้มันเหลืองแบบสว่างน่ะนะพี่น้อง ต้นนี้ก็เหลืองอีกแบบหนึ่ง เหลืองคนละแบบ แต่อันนี้เหลืองแบบ เหลืองสว่างมากเลยนะ งามบ่ งามแต๊แต๊ งามแต๊แต๊ งามแต๊แต๊จ้ะ ถ้าต้นนั้นก็งามเด้ ไปเฮาไปเบิ่งไกลๆ ต้นใกล้ป่าเห็ดนี่ล่ะ นี่ โอ้โห ต้นนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูดูดู งามบ่พี่น้อง นี่ สวยสวย ลองซอยกันหน่อยนะพี่น้อง มันซ่อนบ่ เบิ่ง สวยงามมาก ไป ไปป่าเห็ด ย่างอ้อมไปอีกทางหนึ่ง เมื่อกี้เห็นไอ้อันอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าเก็บไหม เฮ้ย ก็เด็กน้อยสองคน ได้ผู้ละถัง เห็ดคันตะเล่นเหลืองน่ะแหม มีอยู่เด้ <laughs> นี่ก็ป่าเห็ดแม่นางแล้วนี่ อ่ะ ต้นนี้ก็สวยนะเนี่ย เห็นไหม สว่างสว่าง สวยไหม เห็ดก็มีอยู่แล้ววะ สวยงามอลังการ เนี่ย ข้างบ้านนี่แล้ว มาซองมึงเห็ดมีบ่พี่น้อง ปกติกันมีก็อยู่แถวเนี่ย อ๋อนี่ดิ นี่น้อยๆเหลืองๆเลย บางเทื่อก็มีอยู่เด้ใต้ห่มนี่ นี่เด้ก็มีอยู่เด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนบ่ทันมาเก็บ เนี่ย มาส่องมึงซื่อๆนี่ไง นี่ ก็ยังมีอยู่เด้ นี่ดิ สงสัยเขาสิส่งถ่ายป่ะ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ ไปต่อดิ ปกติหมองมันเคยมีมันก็สิมีละ สวยสวยต้นไม้ก็ได้ ไปต่อ จุดประสงค์คือหาเห็ด จักอันใดเหลืองเห็ดจักอันใดเหลืองต้นไม้ เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง มีหลายหม่องเด้ เที่ยวแถว เที่ยวอันแถวข้างบ้านนี่ล่ะ อยู่ไกลๆ เด้ นี่แถวนี้ก็ระวังเหยียบเด้อนี่ ก็ได้เก็บอยู่เด้ นี่ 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 พอได้เก็บอยู่เด้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอานะ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง หาเลาะก่อนไปทำงานนี่แหละพี่น้อง มักเนาะ อยู่แต่ในบ้านแล้วก็เซ็ง หาเบิ่งกกหมอกกกไม้ สวยๆ งามเด้ งามบ่พี่น้อง สีส้ม แต่ละต้นก็แล้วแต่สีจ้ะ แล้วแต่สี อันนี้ก็สีเหลือง เนี่ย อันนี้ก็สีเหลืองแบบ ทางนี้มันอาจทึบแสงเนี่ยเนาะ มันเลยบ่เห็นความเหลืองของเขา นี่ไง หม่องนี้มันเคยมีเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งคักๆ ก่อน เคยมีอยู่เด้ แถวนี้ มีแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า เนี่ย ก็ย้อนแสง ต้องถ่ายทางพี้ ถ่ายทางพี้ ก็จะเห็นความเหลืองเขา ไปเบิ่งอีก คันไปส่องเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงว่าลุมตึมตั้มก็เลยถอยพี่น้องเอ้ย บ่มีดอก เมื่อกี้เห็นเด็กน้อยเขาเก็บ แม่กับลูกอะนะ เขาเก็บกันเด็กผู้ละสองถ้วย ถ้วยใหญ่ๆ อะนะ ทางนี้ก็สิเห็นอยู่นะ สีเหลือง นี่ก็สีส้ม เสียบท้อง สงสัยสิแม่นกรดไหลย้อนล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอัน เวลาเฮาเลือออกมามันเป็นส้มๆ ปวดท้องอยู่ได้ย่องย่างอยู่นี่ก็ได้